ช่วงแรกของรายการนะครับเราไปพูดคุยครับเรื่องของการจัดงานกาชาดในปีนี้นะครับว่ารายละเอียดของงานเป็นอย่างไรและบรรยากาศงานเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพูดคุยกับคุณจันทร์ประภาวิชิตชลชัยกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณทรงพล คุณณัฐพงษ์และผู้ฟังรายการค่ะ
สวัสดีครับท่านครับอ่าเมื่อวานบรรยากาศในการจัดงานกาชาดวันแรกใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดานะคะ ก็ได้รับการตอบรับนะคะจากประชาชนนะคะ และที่สำคัญก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเปิดงาน ดังนั้นประชาชนประสบนิกรที่ได้มาเที่ยวงานกาชาดค่ะก็ได้มีโอกาสได้เฝ้าชื่นชมพระบารมีไปไปด้วยค่ะค่ะ
ครับอืมครับ
อืมครับแล้วในส่วนของรายละเอียดงานปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับท่านครับ
ค่ะงานงานกาชาดนี่ทุกคนทุกท่านอาจจะมองว่าเป็นกิจกรรมที่มีแต่ความรื่นเริงนะคะ มีกิจกรรมที่ต้องบอกว่ามาแล้วต้องมาชอบชิมชมนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภายใต้การกิจกรรมรื่นเริงการกุศลเนี่ยค่ะ มีบรรยากาศแห่งการให้มีบรรยากาศของรอยยิ้มนะคะผู้ที่มาเนี่ยก็อาจจะมางานกาชาดนะคะ แล้วก็เฝ้ารอกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ด้วยการทำบุญในรูปแบบต่างๆนะคะ
ครับ
ปีนี้ทางสภากาชาดไทยแล้วก็คณะกรรมการจัดงานและที่สำคัญสำนักงานจัดหารายได้เนี่ยเตรียมไว้เนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษมากมายนะคะ
ครับ
นั้นถ้าเข้ามาในบริเวณงานแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่อยากจะให้รอชมเลยนะคะ ก็คือน้ำพุนะคะ ประกอบดนตรีเฉลิมพระเกียรติจัดวันละในวันหนึ่งเนี่ยจัดสี่รอบด้วยกันนะคะ เริ่มไปตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะทุ่มครึ่งนะคะสองทุ่มครึ่งแล้วก็สามทุ่มครึ่งอันนี้เป็นระบำน้ำพุแสงสีเสียงตะการตาเลยนะคะ จัดประกอบดนตรีนะคะอีกบูธหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ไปก็คือของกองทัพเรือนะคะก็จะมีขบวนนะคะต้องเรียกว่าจำลองขบวนพยุหยาตรานะคะ
ครับ
ครับ
ทางชลมารนะคะ ที่จะมีฝีพายนะคะจากกองทัพเรือเนี่ยมาจัดแสดงเหเรือนะคะ เป็นรอบๆเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษของหน่วยงานนะคะนอกจากระบำน้ำพุแล้วเนี่ยอยากจะให้แวะไปชมนะคะที่บริเวณกิจกรรมแสงแห่งพระบารมีนะคะ บริเวณนี้ก็จะจัดให้มีการประดับโคมถวายพระพร
ครับ
นะคะ ซึ่งประชาชนเนี่ยอยากจะแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะคะในปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้สภากาชาดไทยได้จัดให้มีงานกาชาดภายใต้แนวคิดทศมราชา
ครับ
เจ็ดสิบสอง พรรษาถวายพรดังนั้นเนี่ยประชาชนที่มาเที่ยวงานกาชาดอยากจะร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีก็ไป ซื้อโคมนะคะบริจาคเป็นเงินบริจาคให้สภากาชาดไทยแล้วก็รับโคมมาเนี่ย แขวนนะคะประดับไฟนะคะเป็นการร่วมแสดงออกแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นให้มีให้มีขึ้นในปีนี้เป็นบางส่วนค่ะค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วยังมีรูปแบบออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
สำหรับประชาชนที่ อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากจะมาเที่ยวงานกาชาดที่กรุงเทพนะคะแต่ว่ามาไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงนะคะดังนั้นเนี่ย สำนักงานจัดหารายได้นะคะจัดให้เป็นรูปแบบของงานไฮบริดนะคะ
ครับ
มีที่สวนลุมพินีนะคะ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสองธันวาคมนะคะเปิดงานเนี่ย
ครับ
สิบเอ็ดโมงนะคะไปจนถึงสี่ทุ่มส่วนวันสุดท้ายของการจัดงานเนี่ยปิดงานห้าทุ่มเพราะว่ามีการออกสลากกาชาดนะคะ
ฮะ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเนี่ยทุกทุกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะสามารถอยากจะเข้าไปดูตอนไหนก็ได้จะไปเล่นกิจกรรมช่วงไหนก็ได้นะคะ ในเรื่องของการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีได้เช่นเดียวกันนะคะโดยผ่านสัญลักษณ์ของน้องไอจังนะ
ครับ
ครับ
คะน้องไอจังเนี่ยจะเข้าไปเล่นกิจกรรมนะคะโดรนถวายพระพรนะคะเข้าไปที่กิจกรรมนี้ก็จะมีน้องไอจังนะคะบินโดรนแล้วก็อาจจะมีข้อความแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีเช่นเดียวกันนะคะหรือจะไปแข่งว่าวนะคะไปแข่งว่าวตกแต่งว่าวให้สวยงามนะคะแล้วก็แข่งว่าวนะคะการแข่งว่าวในออนไลน์เนี่ยก็ต้องเชิญชวนให้เข้าไปชมว่าแข่งกันอย่างไรนะคะ
ครับ
มีโคมถวายพระพรเช่นเดียวกันนะคะเป็นโคมรูปแบบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโคมของไทยเป็นของต่างประเทศนะคะโคมญี่ปุ่นโคมจีนนะคะเลือกแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านโคมถวายพระพรนะคะที่สำคัญนะคะสามารถที่จะซื้อสลากได้ด้วยนะคะคนที่มาเที่ยวงานกาชาดเนี่ยมักจะชอบมาเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะคะแต่อยู่
ครับ
ทางบ้านเนี่ยทำอย่างไรนะคะไปซื้อสลากในออนไลน์เรียกเลือกเลขได้นะคะชื่นชอบเลขไหนก็เลือกได้เลยนะคะแล้วก็ตรวจแบบออนไลน์ได้เลยนะคะวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ครับ
หรือจะเสี่ยงโชคนะคะแบบออนไลน์นะคะก็มีให้เล่นเกมลุ้นเกมนะคะเกมกาชาปองกาชาดนะคะเป็น game center มีหลากหลายเกมให้เล่นนะคะก็จะเป็นการร่วมรุ้นรางวัลในรูปแบบออนไลน์ด้วยและที่สำคัญ ออยู่ ต่างจังหวัดนะคะหรือต่างประเทศอยากจะดูดวงในงานกาชาดสามารถเข้ามาดูดวงในออนไลน์ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น
อืม
กิจกรรมบางส่วนในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
ครับเอาละครับท้ายนี้นะครับอยากจะให้ท่านได้ย้ำนะครับว่างานกาชาดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับประชาชนจะได้ไปร่วมงานกันครับ
ค่ะวันนี้เป็นวันที่สองของการจัดงานนะคะงานกาชาดจะมีจากวันที่สิบเอ็ดนะคะไปวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะคะที่สวนลุมพินีเช่นเดิมนะคะแล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี นะคะฝากประชาสัมพันธ์เรียนเชิญประชาชนนะคะที่ฟังรายการของคุณทัศพลแล้วก็คุณณัฐพงศ์อยู่นะคะมาเที่ยวงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
กลับมาแล้วนะคะปีหนึ่งหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ท่านจันทร์ประภาวิชิตชลชัยครับกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
สิบเอ็ด ธันวาคมถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมครับ สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะครับตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม
ครับ
ส่วนวันสุดท้าย ยี่สิบสอง ธันวาคมพิเศษฮะเปิดถึง ห้า ทุ่มนะครับ
อืม
เข้างานฟรีกิจกรรมน่าสนใจมากมายทั้งงานกุศลและงานรื่นเริง
ครับ
สิบสอง วัน สิบสอง คืนนะครับ
ครับ